โอ้โห โอ้โห เบรกเบรกเบรก อย่าชนนะเว้ย อย่าชน อย่าชน โอ้โห โอ้โห เกือบชน โอ้โห ทำได้ไงวะเนี่ย โอ้โห สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Forza Horizon 4 นะครับ ซึ่งตอนนี้มาเล่นภาค4นะครับผม ตอนนี้อยู่อังกฤษนะครับไป ขับไปชิวๆครับผม โอ้โห ไม่อ่ะขับรถง่ายครับผม ซึ่งเห็นข่าวว่าภาค5เขา เปิด gameplay มาแล้วครับผม ซึ่งเป็นประเทศเม็กซิโกนะ อยากไปอยู่เม็กซิโกนะครับ ซึ่งอันนี้ภาค4นะครับผม เล่นอังกฤษยาวๆไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้า อะไรนะ ถ้า Steam ราคาดีเดี๋ยวซื้อแน่นอนเลยนะ เปิด 10 พฤศจิกายนนะครับผม ปีนี้แหละนะครับ โอเค แล้วก็เราจะไปขับรถเล่นนะครับผม นี่ drift ครับผม drift drift ไม่อ่ะ drift โคตรสวยครับผม โอ้โห ทำไมผมไม่ใช้จอยเล่นอ่ะผมเพราะว่าผมใช้จอย Xbox One เล่นมันแบบมันกินข้อมูลอ่ะแบบไม่โหลดด้วยอ่ะมันก็เซ็งนะแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรผมก็ใช้คีย์บอร์ดเล่นก็ได้นะ ถ้าใช้จอย Xbox One เล่นกับคอมสเปคมันค่อนข้างสูงนะครับผม ใช้คีย์บอร์ดแทนก็ได้นะครับ ใช้คีย์บอร์ดก็โอเคละ drift ไป drift ไป โอ้โห ชน <laughs> มาเดี๋ยวลอดอุโมงค์เลยแล้วกันนะครับ โอ้ ดูภายในดิ ภายใน รถพวงมาลัยขวาผม โอ้ สูงสุดถึงเกียร์6นะครับผม เกียร์6โอ้โห โอ้รถขับโคตรเร็วครับผม ขับเร็วมากเลยอ่ะ ดู โอ้ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เวละ <laughs> รีบโชว์เลย ไม่อ่ะ โอ้โห นี่ drift ได้สวยครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าชนอย่าชนเอ้ยเกือบชนเกือบชน <laughs> เกือบชนเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปที่อังกฤษเนาะ ไปลอนดอนนะครับ ผมจำทางได้อยู่นะครับ เพราะว่าผมเล่นบ่อยไง นะครับ โอเค ผมเล่นไป 900 ชั่วโมงแล้วครับผม เกมนี้ก็ ถือว่าสนุกดีครับผม ชอบมากเลย เล่นไปเกือบ 1,000 ชั่วโมงเลย <laughs> ทั้งๆผมก็ไม่ได้ยืม ID เลยนะ ไม่ได้ยืม ID ทุกกรณีเลย ผมเล่นเองเลยนะ มันจะมีพวกอะไรทำ quest บ้างอะไรบ้างนั่นแหละ นี่ไปที่ลอนดอนครับผม ลอนดอนนี่ลอนดอน โอ้โห โอ้เดี๋ยว frame rate ร่วงหน่อยนะ frame rate ร่วงหน่อย เพราะว่ามันอยู่ในเมืองครับผม แต่เขา optimize ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ โอ้ โอ้โหโคตรเท่ โห เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปตรง นี้ดีกว่านะครับ ขับรถเดินทางดีกว่าผมไม่อยาก
Turn right.
fast travel นะครับ
In 200 meters, turn right.
แล้วอีก200 เมตรเลี้ยวขวา
Turn right.
เลี้ยวขวาค่ะ ขอบคุณมากครับ ไม่ใช่สิรินะ แอนนานะ ถ้าสิริมันก็คือ Google Translate แน่นอนนะครับ <laughs> นั่นไงจุดมุ่งหมาย เบรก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 
You have arrived at your destination.
ถึงจุดหมายแล้วค่ะ โอเค มาเรามาแต่งรถดูดิ ว่าจะเอาสีอะไรดีนะครับ ส่วนเรื่องลายผมก็จะไม่แต่งนะครับผม มาเรามาดูดิ เปลี่ยนสี มีสีอะไรบ้าง อ๋อ มีสีแดง ส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน ดำ เทา และขาวนะครับ โอ้ ดูดิ อ๋อ เอาสีอะไรดี นะครับ ผมจะเอาเป็นสี เทานะครับผม นี่สีเทาสวยนะ สวยอยู่ เซฟเลย โอเค เรามาแต่งจูนดิ อัปเกรด tuning นะครับ ไฟนิวจูนนะครับ เอาแบบไหนดี เอาแบบขอแนะนำนะ รถหรือ track ถนนหรือสนาม เอานี้เลยแล้วกัน จัดไป เอาเวรกรรม <laughs> My favorite ดูดิ มันเต็มไปหรือเปล่าวะ ถ้าเต็มก็ต้องเอาออกนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าไม่จูนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเค ไม่เป็นไร เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ มา ไปต่อครับผม โอ้โหเฮ้ยรถตู้ฟอร์ดเลยโอ้ย ทักทายดิไฮเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชน <laughs> ชนอีกแล้วครับโอ้โห ริบริบอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สอยตูดทำไมเนี่ย <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดิฟโคตรสวยครับผมดิฟโคตรสวยเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห มากล้องตรวจจับความเร็วครับผมกล้องตรวจจับความเร็ว กล้องตรวจจับความเร็วนะครับโอ้โห โอ้โห อุ้ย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 โอ้โหอุ้ยโอ้โหชน <laughs> เรียบร้อยเลย <laughs> โอ้โห ดิฟได้สวยครับผม โคตรสวย โอ้โหโอ้โห ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว โอ้รถพังแล้วกู <laughs> รถพังแล้วกระจกแม่ง กระจกแตกครับผม ถ้าซ่อมได้ก็ต้องเข้าโหมดถ่ายรูปนะครับ โอ้กระจกแตกเอ้ยเกือบชนเกือบชน <laughs> โอ้โหโอ้โห ไม่โคตรสวยครับผมโอ้โห เบรกเบรก โอ้เยดเก้แรง295แล้วนะครับโอ้โห ดิฟโชว์ดิฟโชว์ เนี่ย สวยครับโอ้โห โอ้โห drift โชว์ผม drift โชว์ โอ้โห โอ้โห ห้ามชนห้ามชนห้ามชนเฮ้ยชน เบรกมือ
You have arrived at your destination.
ได้แค่นี้เอง <laughs> เบรกเบรก drift drift แน่ โคตรสวยครับผมโคตรสวยเลย โอ้โหโอ้โห หลบทางหน่อยพี่หลบทางหน่อยเออ โอ้ drift สนุกมากเลยโอ้โห อุ้ยโอ้โห drift กลับไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ โชว์เลยแน่ โอ้โห อุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปครับผมโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ โอ้โห โคตรสวยนะครับผมโคตรสวยเลยท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โห โอ้โห เบรกเบรกเบรก อย่าชนนะเว้ยอย่าชนอย่าชนโอ้โหโอ้โหเกือบชนโอ้โห ทำได้ไงวะเนี่ยโอ้โห แจ๋วไปเลยครับผมโคตรแจ๋วเลย โอ้โห สุดยอดไปเลย โอ้โห โอ้ โอ้โห รีบเลย โอ้ โห แน่โอ้โหแจ่ม โอเคเดี๋ยวไปสกอตแลนด์เนาะ ตรงนั้นเลยนั่นไงสกอตแลนด์ นั่นไงสกอตแลนด์โอ้โห แบบค่อนข้างใหญ่ครับผม ว่าจะไปทางไหนดี ทางนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยว waypoint เลยแล้วกัน จัดไป
Turn around when it is safe to do so.
ถอยรถโอเคถอยกลับ
In 100 meters,
แล้วอีก100 เมตร
turn left.
เลี้ยวซ้าย โอเค รถ เดี๋ยวไปสกอตแลนด์นะครับผมอันนี้ Great Britain แล้วผม GB นั่นแหละ
In 400 meters, turn right.
British นั่นแหละ
Turn right.
ชิดขวาไม่ใช่เหรอเออ เฮ้ยอย่าชนโอ้โหแม่งเอ้ย <laughs> เออเป็นไปได้ไงวะ <laughs>
At the roundabout, take the second exit.
โชว์เลยดิฟโชว์โอ้โห โอ้โห เฮ้ยรถโอ้ยตายแล้วกู <laughs> ตายแล้ว
In 400 meters, turn right.
แล้วอีก400 เมตรเลี้ยวขวา
Turn right.
เลี้ยวขวา โอเค โอ้ โห ว้าวโห เอื้อชน
You have arrived at your destination.
เอีย ถึงสักที โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับ